สวัสดีค่ะเอ็ดมินพี่ใจเทยอะพารวยนะคะ เพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปนะคะ ผลนอยสีนอยนะคะ ฮานอยสีนอย เจาะเด่นแยกเด่นทุกนอยนะคะพี่ใจก็ให้เด่นสูตรหนึ่งนะคะสูตรเด่นรวมสูตรหนึ่งทั้งสี่กับแปดนะคะ สูตรสองก็สอง สูตรสองก็ศูนย์หนึ่งสองนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าเฉพาะกิจพี่ใจให้เด่นที่หกกับแปด หกกับเก้าตัวเดียวกันแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะใครจะชอบตัวไหนก็หยิบตัวนั้นนะคะผลที่ออกก็คือหก สอง เก้า ศูนย์ เก้านะคะเพื่อนๆจ๋า เก้ามานะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าใครหยิบเก้าได้บนได้ล่างเลยนะถ้าใครหยิบเป็นเก้าเนาะที่หกกับเป็นเก้านะคะเพื่อนๆก็จะเป็นตรงนี้เนาะไปกลับนะคะแล้วก็ศูนย์นะคะ เนี่ยศูนย์ เก้าตัวนี้นะเก้าจะเป็นตัวนี้เนาะ นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าแต่ว่าก็ยังถ้าใครวิ่งนะคะเพื่อนวิ่งรูดนะสายวิ่งสายรูดก็คือจะได้วิ่งถ้าใครวิ่งหกนะคะก็ได้นะเพื่อน ต่อไปรอบพิเศษนะคะเพื่อนจะรอบพิเศษพี่ใจก็ให้ดิ่นอยู่ที่หกกับเก้าผลที่ออกก็คือสี่ แปด ห้า เก้า สองนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าเก้า สองถ้าใครหยิบเก้า เนาะพี่ใจก็พูดอีกแล้วเนี่ยแต่เก้ามีนะเก้า สอง โอเคอันนี้ไม่ต้องหยิบเลยเพราะว่ามันหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันแล้วก็สองก็มาตัวเจาะเลยนะคะเพื่อนจ๋า ส่วนปกตินะคะปกติพี่ใจให้เด่นที่ห้ากับแปดนะคะเพื่อน ห้ากับแปดอ่าสามกับแปดตัวเดียวกัน อ่าแปด ห้า แปด ห้ามานะคะเพื่อน นะคะถ้าใครหยิบห้าก็ได้เหมือนกันนะคะถ้าใครหยิบห้าก็ได้เหมือนกันตัวกลับเนาะ นะคะเพื่อน อ่ารอบนี้ก็คือมาเด่นห้านะคะส่วนที่มาเด่นเก้าเนาะ นะคะเพื่อน แล้วก็ไปรอบ VIP กันเลยนะคะ VIP นะคะพี่ใจก็ให้เด่นที่หนึ่งกับเก้า เก้ากับ หกตัวเดียวกันพูดอีกแล้วนะคะเพื่อน ผลที่ออกสอง เจ็ด ศูนย์ สอง สามอันนี้หลุดไปนะคะเพื่อนอันนี้หลุดไปนะคะแต่ว่ามันไปออกอยู่ที่ เด่นรวมนะคะเด่นรวมแปดจะมีเข้าอยู่ที่ รอบปกติ นะคะเพื่อนรอบปกติเนาะแปด ห้า นะคะ แปด ห้า มีรอบพิเศษด้วย นะคะตัวแปดเนาะ โอเคแล้วก็ไปของวันที่สิบเอ็ดกันเลยค่ะเพื่อนจ๋า วันที่สิบเอ็ดพี่ใจก็ให้เด่น รวมสูตรหนึ่งนะคะสามกับเก้านะคะสูตรสองก็เจ็ด แปด หกนะคะเพื่อน ให้เด่นเฉพาะกิจก็สี่กับหก หกกับเก้าตัวเดียวกันนะพี่ใจก็วางให้แบบนี้นะคะ ส่วนพิเศษห้ากับสี่ค่ะปกติศูนย์กับหกนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกันอีกแล้วที่พี่ใจบอกบางทีเขาจะมาด้วยกันเนาะพี่ใจก็วางให้ หก เก้าด้วยกันโอเคนะคะ อ่าแล้วก็รอบ VIP รอบ VIP พี่ใจก็ให้เด่นที่หนึ่งกับสองนะคะมันวิ่งรูดไปกับตัวเจาะสีแดงกันเนาะ ก็ เพื่อนๆก็ใช้พิจารณญาณดูนะคะเพื่อนๆตัวเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังนะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ บางวันก็เข้าก็เข้าทั้งหมดเลยนะคะบางวันไม่เข้าก็ ขอกำลังใจกันไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจนะคะถ้ากดออกไปเนาะกับช่องน้อยๆนะคะช่องน้อยๆที่กำลังหัดไต่เต้าหัดเดินนะคะกำลังเป็น หอย อ่า หอยเลื่อยหอยอะไรก็ว่าไปค่อยๆไต่ไปนะคะเพื่อนค่อยๆศึกษาไปเนาะ ก็ หวังว่าเมื่อวานก็จะมีคนโชคดีเนาะเมื่อวานอาจก็จะมีคนโชคดีกับพี่ใจบ้างนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ ขอให้มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะทุกวันทุกนอยทั้งหวยลาวหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ